สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Hill's Science Diet อาหารสุนัขและแมวเพื่อสุขภาพที่ดีที่สัตวแพทย์แนะนำ จำหน่ายและให้เช่าวิทยุสื่อสาร บริษัทเนเบอร์ไซต์จำกัด Thailand International Dog Show สองพันสิบสี่ Impact เมืองทองธานี และทุกพันธมิตรที่ร่วมเดินทาง
ตอนนี้เราถึงที่ลมทะเลชาเล่กันแล้วนะคะ พร้อมกับจัดเตรียม อาร์ ซี ที่สองมาอย่างเรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะให้พักเข้าห้องเนี่ย ทางแอมนะคะจะมี อาร์ ซี ที่สองอ่ะตอนนี้นะคะนำไปแล้วนะคะหนึ่งทีมไปเปิดเซฟ เฮ้ยเขามีการให้
เฮ้ย ก็แบบว่าบอกใบ้แล้วอะใจดีนะเนี่ย เมื่อกี้ได้แบบโชว์เลย ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าแต่ว่าได้คนแรกไปก่อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุด เราก็มาถึงก่อน ภายในรีสอร์ทแห่งนี้จะมีแผ่นป้ายโลโก้รายการวางอยู่ในจุดต่างๆให้สมาชิกตามหาแผ่นป้ายที่มีโลโก้ของรายการเพียงหนึ่งจุด เมื่อพบแล้วนำของที่ซ่อนไว้กับธงหมากรุกที่อยู่ในเซฟมารับคะแนนพิเศษจากคุณแอมและพูดประโยคที่มอบให้
อันนี้สีส้มได้แล้วใช่ไหมครับพี่
ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะไป บี หนึ่ง ค่ะไปเปิดเซฟกัน
เป็นเล็ก หาเจอยัง
ยัง บีสองอยู่ตรงไหนบีสองอยู่ตรงไหน
มุมนี้เลยค่ะ บี สอง
นี่เลยหาเจอแล้วหาเจอแล้วหาเจอแล้ว ลอกลอกเข้ามาล้วน
ๆหาโลโก้รายการ
พี่เมย์ใช้เส้นหรือพี่เมย์มาคนแรกเลยอ่ะ
อันนึงไปเร็ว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  ทีมดิฉัน work มากเลยนะคะคุณน้ำตาจะไหล พี่เขาบอกว่าเราเจอโลโก้แล้วหนึ่งอันตรงนี้ไปเลยค่ะพี่นำไปเลยนำ
ขวางไม่ให้ไป ทีมนี้ฉันก่อนรู้ไซทีมนี้ฉันก่อน
ดิฉันยอม
ทีมสีส้มมารายงานตัวพร้อมกับขนมเดลิซิโอที่น้องหมาชื่นชอบ
แสดงว่าไปหาขนมหมาอยู่ข้างหลังแผ่นป้าย
โอเค
อ่า นี่แล้วมันคือ
อาหาร
ขนมใช่ไหมคะเดลิซิโอ
อาหารของเราค่ะ
นี่เขาบอกว่า เจอของปุ๊บที่อยู่ในโลโก้ไว้ปุ๊บเราก็เอาธงนี้ ไปรับคะแนนพิเศษจากคุณแอมแล้วก็พูดประโยคที่มอบให้
แล้วไปไหนต่อ
หาโลโก้
อ่านั่นไงนั่นอาพาไปดูอ่านั่นไงเจอแล้วโลโก้รายการ
มีเพื่อนเด็กก็มีเพื่อนมีเพื่อนก็ไม่เอาอีก
นี่ชื่ออะไรครับนี่ตัวนี้
ป้าวอ
ให้สองอันเหรอครับ
บอกสมาชิกสองอันเลย เอาอันเดียวนำของที่ซ่อนไว้เหรอ
เห็นไหมของที่ซ่อนไว้
เออมันมีของที่ซ่อนไว้
มีแต่ป้าย
ให้ความร่วมมือ
แสดงว่ามันมี
หยิบมาจากตรงไหนครับต้องดูตรงนั้นว่ามีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นบ้าง
ไปดูตรงนี้ก็ได้
แล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาเนาะ เก็บเสร็จเข้ามาหน่อย สระว่ายน้ำอยากจะโดดสระว่ายน้ำ
เอาใหม่ค่ะยังไม่เจอค่ะเจอแต่ป้ายค่ะมันต้องมีของหลังป้ายด้วย
เจอไหมคะ
ไม่มีอะไร ก็ไปหาป้ายอื่นต่อ
ได้อะไรมาบ้างคะ
ฉันมีธงหมากรุกนะคะธงอันแบบว่าเท่ากับคุณ
ธงแบบว่าเท่ากับดิฉันมากดูร่างด้วยที่สำคัญคือเราใส่เซฟเราแบบโทษเซฟนิดนึงว่าเซฟมันเล็ก
ธงกับอาหารสแน็คค่ะแล้วทีนี้กติกาก็บอกว่าต้องให้พูดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทีมสีชมพูมารายงานตัวพร้อมกับขนมเดลิซิโอที่น้องหมาชื่นชอบ
ได้ไปเลยจ้ะแต่จะได้อะไร
อย่าบอกนะมาลบสิบคะแนนให้ฉันอะฉันบีบคอเธอตรงนี้เลย หมกทะเลไปเลย
ขอถามก่อนว่าการที่ชนะ รวดเร็วเป็นทีมแรกได้อะไรหรอ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะชนะและคะแนนเยอะเสมอไป
เฮ้ย
ขนมที่น้องหมาชื่นชอบคือ เดลิซิโอ ชอบตรงนี้ ให้ดูก่อนหมดนี้ นับกันแล้วเอาไปให้ลูกๆทานเพราะว่ามันอร่อยมากทำจากเนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเนื้อปลาแซลมอนด้วยนะจ๊ะ
หนึ่ง
หนึ่งนะสอง นับพร้อมกันนะนับก่อน สามแล้ว
เจ็ด
แปดแปดคะแนนสำหรับพี่ทีม นะคะได้รับกันทั่วหน้าหัวหน้าทีมเป็นผู้แจกจ่ายแล้วก็ให้ลูกๆทานบวกกับรับประทานอาหาร เอาป้ายมาด้วยเอามาสองอัน เอาอันที่แบบว่า เปล่าเปล่าปรี้ๆไม่มีอะไรแล้วมาด้วย ในโจทย์บอกว่าให้เอามาอันเดียวไม่เป็นไร ให้ในเมื่อเอามาหมดแบบนี้ แบกกันมาเหนื่อยแต่ก็ได้มากล่องเดียวเท่าคนอื่น
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัยกระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Hill's Science Diet อาหารสุนัขและแมวเพื่อสุขภาพที่ดีที่สัตวแพทย์แนะนำ จำหน่ายและให้เช่าวิทยุสื่อสารบริษัทเนเบอร์ไซต์จำกัด Thailand International Dog Show สองพันสิบสี่ Impact เมืองทองธานี และทุกพันธมิตรที่ร่วมเดินทาง
แปดคะแนนสำหรับพี่ นะคะได้รับกันทั่วหน้าหัวหน้าทีมเป็นผู้แจกจ่ายแล้วก็ ให้ลูกๆทานบวกกับรับประทานอาหาร เอาป้ายมาด้วยมีโจทย์มาบอกว่าให้เอามาอันเดียวไม่เป็นไร ให้ในเมื่อเอามาหมดแบบนี้ แบกกันมาเหนื่อยแต่ก็ได้มากล่องเดียวเท่าคนอื่นพร้อมเพรียงโดยพร้อมเพรียงชัดเจน
ทีมสีฟ้า มารายงานตัวพร้อมกับขนมเดลิซิโอที่น้องหมาชื่นชอบ
ซึ่งก็โอเคเมื่อกี้ทีมแรกเมื่อกี้อาจจะฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงซึ่งเป็นนางฟ้าฟุ้งอุ้ยตาย ซึ่งเป็นนางฟ้าฟุ้งฟิงอะนะ
ขอดูจากน้ำหนักนางฟ้าคะ
ทีมเราหนักแน่นค่ะ
น้ำหนักตัวอาจจะใช่
เออเดี๋ยวเรา สิ่งที่จะได้คะแนนโอ้ถูกใจ เดี๋ยวนะเขาอยู่ตรงกลาง
ตายแล้วพี่เลือกมาแล้วใช่ไหม
ถ้าพี่ได้อยู่ตรงกลางปุ๊บพี่จะเป็นชนีร่างเล็กทันทีนะคะพี่ชอบตรงนี้ และเราก็จะมาให้คะแนนกันว่า ขนมที่อยู่ในกล่องนี้นะคะคือคะแนนที่ ทีมนี้จะได้กันทั้งทีม อุ๊ยตายแต่แอบจะดำรูด้วย เท่าไหร่แล้วนะสี่นะ ห้านะ หกนะคะ และเราก็ได้ไปหกคะแนนจ้า
ได้แล้วเหรอครับ
ได้แล้วค่ะทีมนี้มาแล้วนะคะทีมสีส้ม เออลูกทีมอยู่ไหนหมดคะทีมสีส้มค่ะลูกทีมค่ะ ประกาศตัวนิดนึงค่ะอ้าวตอนนี้หัวหน้าทีมทำงานอยู่คนเดียว
ไม่ค่ะนี่ค่ะนี่ด้วย
โอเคเชิญค่ะกล่องนี้ที่ทุกคนได้มานะคะอยากให้ทุกคนพูดพร้อมกันกับโจทย์ที่ได้รับมา หนึ่ง สอง สาม
ทีมสีส้มมารายงานตัวพร้อมกับขนมเดลิซิโอที่น้องหมาชื่นชอบ
เอ้ยเราก็ให้ก็ได้เพราะว่าอยู่ห่างหลากหลายด้วยความมีอุปสรรคเบาๆแต่สิ่งที่จะตอบโจทย์ได้ว่าทีมนี้จะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ คือของที่อยู่ในนี้ แอมจะนับนั่นคือคะแนนของพวกคุณนะคะเอาละค่ะอันนี้หนึ่งให้เลยค่ะ อุ๊ย ไม่ค่ะไม่ของอย่างนี้ตกไม่ได้นะคะ สองค่ะเยอะและหนักมากกล่องปลีกเลยเห็นไหมคะ สองนะคะ สาม ซ้ายเหลือเยอะ แปด นำนางฟ้าแล้วนะจุดนี้ ตอนนี้ที่ไฮไลท์คือแปด และแล้วก็เก้ามาด้วยนะ
อะไรเหรอ ไม่มีแล้วหมดเลิกปิดจ็อบ
สิบคะแนนพร้อมกับเดลิเชียสิบซองนะคะขนมดีๆแบบนี้ พอได้สิบคะแนนไปปุ๊บก็เอาขนมนี้นะคะโดยหัวหน้าทีมแจกจ่ายให้กับคุณลูกทีมนะ ค่ะ เมาส์นิดนึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะพอได้ได้โจทย์นะอุ้ยโหดอ่ะพูดเนี้ยค่ะใจไม่ดีเลย โอเคโหดอีก
โหดอ่ะใครเป็นคนเขียนเนี่ย
ไม่ใช่หนูรีบออกตัวเลยเดี๋ยวหลุด มามามาได้อะไรบ้างคะคุณแม่เล็กขา
ได้ป้ายได้กล่องขนมได้ธง
ค่ะ
เฮ้ยยกมาทั้งโลโก้เลยว่ะ
เขายกกันหมด
เขายกกันหมด
เมื่อกี้บ้านคุณฝ้ายยกอันเนี้ยมาสามอัน กลัวไม่ได้คะแนนยกของคุณเมย์มาด้วย
มีคนทิ้งไว้อะ
แล้วตามโจทย์นี้หลังจากนี้มีอะไรต่อคะ
รายงานตัว
รายงานตัวรายงานตัว
ทีมสีเขียว
มารายงานตัวพร้อมกับขนมเดลิซิโอที่น้องหมาชื่นชอบ ผ่านแล้วคะแนนได้แน่นอนแต่ต้องมาดูกันค่ะว่าได้เท่าไหร่ ว้าว พูดเลยค่ะทีมนี้แน่นมาก หนึ่งนะคะ สองนะคะ มาทีละสองเลยสามสี่นะ สิบแล้ว ตอนนี้ที่นำที่สูงสุดก็คือสิบนะคะดูทีมนี้นะ ลุ้นลุ้นลุ้น สิบเอ็ดนะ ไม่เขาเรียกว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าปะคะ
มันไม่เคยมีความยุติธรรมในโลกนี้เลยค่ะ
ได้สิบสองค่ะสิบสอง
มันไม่เคยมี
จริงๆ confirm ค่ะ
คือแล้วเพื่อให้ดิฉันเร่งหาเพื่อให้เร่งตอบเพื่อให้รู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
ตอนนี้นางฟ้าเมย์ฟรุ้งฟริ้งไม่ออกแล้ว มาถึงทีมแรก และแล้วนะคะ ทีมสีเขียวได้ไปสิบสองคะแนน มากสุดไง มาช้าแต่ชัวร์
คืออันนี้แหละที่เขาเรียกว่ามาทีหลังดังกว่าแต่ไม่เป็นไรดังไปก่อนเดี๋ยว
เยอะแยะเลย
ได้ก่อน
เฮ้ยโอ้โหก่อนโชว์ไม่เก็บเยอะแยะเลย
นี่จะกินกันหมดเหรอคะมันเยอะมากค่ะ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ตอบโจทย์คนรักธรรมชาติและการผจญภัย กระทิง Country View รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Hill's Science Diet อาหารสุนัขและแมวเพื่อสุขภาพที่ดีที่สัตวแพทย์แนะนำ จำหน่ายและให้เช่าวิทยุสื่อสาร บริษัทเนเบอร์ไซต์จำกัด Thailand International Dog Show สองพันสิบสี่ Impact เมืองทองธานี และทุกพันธมิตรที่ร่วมเดินทาง
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาใกล้กัน
กลัวเหมือนกันนะกลัวดึงไม่ทันนะคะ
แล้วถ้าดึงไม่ทันทำไงอะคะ
สงสัยจะขนหลุดขนหลุดขนหลุดอยู่
รีบให้คะแนนก่อนอ่ะห้ามลอกห้ามดูห้ามดูเป็นความลับ
I'm a bitch, I'm a lover, I'm a child, I'm a mother, I'm a sinner, I'm a saint. I do not feel ashamed.
ไปตั้งสร้างภาพเป็นอย่างดี
เขาเป็นอะไรคะกลาง
เป็นจ่าฝูง
อ๋อ
อยู่บ้านไม่ได้เป็นไง ต้องลองลองจากแม่อีกทีนึง
ทำอะไรกันคะเนี่ย
จะจีบสาวอยู่
รู้ได้ไงคะว่าเขาจีบสาว
นี่ไงคะเมื่อกี้นี่เขาทำท่าเพราะบอกว่าไม่เคยไม่เคยเป็นอาการแบบนี้แต่น้องคนนี้เขาบอกว่าเขาเลี้ยงตัวผู้กับตัวเมียแล้วเขาบอกว่าอาการแบบนี้คือจะจีบสาว
I feel good. I knew that I would not. I feel good.
เป็นไงบ้างคะชิลกันไหมเอ่ย
ชิลค่ะบรรยากาศดีมาก
อ๋อน้องซูโม่ลงน้ำบ้างยังคะ
เออไม่ไม่ได้ลงค่ะพอดีไม่ได้เอาไดร์เป่าผมมาแต่ว่าวิ่งชายหาดแล้วแต่ไม่ได้ลงน้ำทะเล
I feel nice. A sugar and spice. I feel nice.
บัดดี้คือตอนนี้น้องบัดดี้เขาทำไมอะคะ
เขาอยากจะลงน้ำอีกอะค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้เขาลงอะคะ
คือกว่าขนเธอจะแห้ง
ก็หนูอยากเล่นนะคะ
แล้วเวลาแบบจะไม่ไปไหนนี่คือแบบ ไม่ไป ขานี่แบบหนักมาก
จิกสุดฤทธิ์
จิกสุดฤทธิ์
พยศเหรอคะ
จะไปเล่น
แล้วถ้าปล่อยให้เล่นนะคะ
ก็อาจจะโดนชาวบ้านเขากัดเล่นไม่รู้กาลเทศะ
จุ๊บได้ละแม่เต้าหู้นี่ก็เป็นงานนะคะเนี่ย
ค่ะหืนค่ะหืนฉายาหืนค่ะดูอย่าซูมมากนะคะหน้าใหญ่ค่ะช่วงนี้
แม่มันใช่ไหม
ดูทำดูทำ
ขนพลิ้วเลยทีเดียว
ฟอร์มฟอร์มเยอะฟอร์มเยอะ
รู้ได้ไงคะว่าเขาฟอร์มเยอะ
ก็ปกติแล้วอยู่บ้านไม่ใช่อย่างนี้เลย <laughs> อยู่บ้านเขาจะค่อนข้างจะซนนิดนึงอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเจอคนอื่นเขาจะทำเหมือนรักแม่แต่จริงๆอะไม่ใช่หรอกสร้างภาพ
วูดดี้วูดดี้มาจากไหนเอ่ย
มาจากเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อเดินทางกันมายังไงคะ
มารถค่ะวันนี้พี่ชายวูดดี้ขับมาค่ะ
โอ้ขับมาจากที่
ขับมาจากเชียงใหม่แล้วแวะอยุธยาค่ะทริปสองแล้วที่มาร่วมนะ
ขอบคุณมากมาก
พัฒนาการวูดดี้ดีขึ้น
คือ
คือแต่ก่อนนี้อยู่ร่วมกับพวกเพื่อนๆหมายากนิดนึงการที่เราเลี้ยงหมาตัวเดียวนะลูกเนาะ
ค่ะแล้วตอนนี้
รู้สึกดีขึ้น friendly ขึ้นถึงแม้จะเห่าแต่ว่าเรามาในกลุ่มที่รักหมาด้วยกันทุกคนอารมณ์อร่วยเขาก็เลยปรับตัวได้ง่าย ดีใจที่ได้มาถ้ามีโอกาสจะมาทุกครั้งนะคะ
โอเคค่ะ
สนุกมากของวันนี้ก็สนุกค่ะ
สามสองตึงตะดึงตะดึงตะดึงโป๊ะ เอาใหม่ ตึงตะดึงตะดึงตะดึงโป๊ะคุณเมย์เดี๋ยวเขาเป็นน้องหมาให้คุณเมย์เป็นเป็นผู้ปกครองให้หน่อย
โอเคโอเคคอยคอยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นดิ้นเดี๋ยวเตะ เริ่มเลยค่ะ คุณภรรยาคุณแฟนทั้งหลายนะคะรีบรีบถ่ายรูปไปนะคะโมเมนต์นี้มันมีไม่เยอะค่ะ
สามสองหนึ่งหยุดค่ะหยุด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 หมดเวลา